เรียนคนชอบทุเรียนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ดูนี่ครับเราดูที่เนี้ย เราก็ แทงไปที่หัวใจเขา นี่ครับทุเรียนดิบนะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมานั่นอีกเห็นไหมครับง่ายไหมครับ เจ๋งนะครับ แค่เราแทงแค่นี้แล้วแบบง่ายๆแค่นี้ครับผมก็ว่าสุดยอดแล้วเพราะวิธีมีดเมิดอ่ะ มันก็ยากใช่ไหมครับ นี่ครับ มาเป็นขบวนการคือว่า เทคนิคง่ายๆเลยภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยทุเรียนดิบชัดเจนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผ่าไม่ได้นะครับชัดเจนนะครับ เพราะว่าภูมิปัญญาของเราก็คือไม้มันแหลมพอเราแทงไปมันก็จะแบะทำให้นี่แบะออกโดยที่เราไม่ต้องไป ใช้เครื่องจักรอะไรที่มัน มากมายมีดก็